สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ YouTube yty 1988 Gaming และสวัสดีแฟนอาร์เซนอลด้วยนะครับ สรุปข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าภายในสโมสรอาร์เซนอลจะมีความเคลื่อนไหวยังไงกันบ้าง
อัปเดตข่าวสารอาร์เซนอลกันสักเล็กน้อย แพ้แล้วไงอันเดรสเบต้า พร้อมลุยตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้เน้นแนวรุกเพิ่มเติมให้มิเกลอาร์เตต้า แม้ว่าในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับอาร์เซนอลจะประสบความสำเร็จในการคว้าตัววิกเตอร์โยคาเลสจากสปอร์ติ้งลิสบอนแต่ก็ชัดเจนว่ากองหน้าชาวสวินรายนี้น่าจะยังคงต้องใช้เวลาในการปรับตัวสักระยะหนึ่งในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียม ลูกทีมอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้านะครับเล่นโดยไม่มีผู้เล่นหมายเลข 9 แบบดั้งเดิมมาเป็นเวลานานพอสมควร และจำเป็นที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนแปลงเพื่อดึงเอาผลงานที่ดีสุดจากโยคาเลสออกมาให้ได้ อดีตกองหน้าของสปอร์ติ้งลิสบอนจะทำประตูให้กับอาร์เซนอลตอนไหนไม่รู้นะครับแต่แนวทางการเล่นที่ช้าและเป็นระบบแบบนี้อาจจะไม่เกิดประโยชน์กับกองหน้ารายนี้สักเท่าไหร่และในแง่นั้นโนนี่มาโดเอเก้อาจจะช่วยให้วิกเตอร์โยคาเลสประสบความสำเร็จที่อาร์เซนอลได้จริงแต่ก็มีเงื่อนไขว่าอาร์เตต้าต้องใช้ผู้เล่นใหม่คนนี้เล่นทางกราบซ้ายแทนที่จะเป็นแนวรุกทางกราบขวานะครับบทบาทปีกซ้ายของอาร์เซนอลตอนนี้มีปัญหา และความพยายามของทางกาเบรียลมาติลี่ในเกมปีซั่นล่าสุดนะครับที่พ่ายต่อบิลริวด้วยสกอร์ 3-2 ในเกมกระชับมิตรก่อนที่ฤดูกาลจะเปิดฉากขึ้นนะครับขอเน้นย้ำนะครับว่าตอนนี้แนวรุกริมเส้นฝั่งซ้ายมีปัญหาจริงทำให้อันเดรสเบต้ายังคงที่จะอยู่ในตลาดนักเตะเพื่อเพิ่มแนวรุกให้กับทีมต่อไปอาร์เซนอลก็พร้อมที่จะเซ็นสัญญากับทางเอเซ่ขณะที่พวกเขาพร้อมเปลี่ยนแนวทางด้วยโดยสื่ออย่างเดอะไทม์รายงานบอกว่ามิเกลอาร์เตต้านั้นต้องการเพิ่มปีกโดยตรงก่อนที่ตลาดซื้อขายจะสิ้นสุดลงในวันที่ 1 กันยายนและที่น่าสนใจนั่นก็คือรายงานดังกล่าวเน้นย้ำนะครับว่าอาร์เซนอลจะเล่นตรงกลางสนามมากขึ้นนั่นหมายความว่าตอนนี้อาร์เซนอลเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแผนการเล่นที่อาจจะมุ่งเป้าไปกับการดึงเอาศักยภาพที่ดีสุดจากโยเคเรสออกมาให้ได้นะครับและส่งผลให้อาร์เซนอลก็กำลังวางแผนที่จะซื้อตัวเอเบริซี่เอเซ่จากคริสตัลพาเลซนั่นเองนะฮะเอเซ่ไม่ใช่ผู้เล่นปีกแต่แนวรุกรายนี้สามารถเล่นได้หลายบทบาทในแนวรุกนะครับนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาอาจจะเป็นส่วนที่ขาดหายไปที่ทางมิเกลอาร์เตต้าตามหาอยู่นอกจากเอเซ่แล้วนะครับไอ้ปืนโตก็ยังคง ติดตามสถานการณ์ของโรดริโกอย่างใกล้ชิดว่าจะไปในทิศทางไหนกับทางเรอัลมาดริด โดยสื่ออย่าง TBR Football นะครับออกมาเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้อาร์เซนอลอยากที่จะเซ็นสัญญากับทางโรดริโกเป็นอย่างมาก แต่ก็ยังคงต้องรอดูท่าทีของแข้งบราซิเลียนรายนี้นะครับว่า ซัมเมอร์นี้เขาจะอยู่กับทีมเรอัลมาดริดต่อไปหรือไม่ภายใต้การคุมทีมของชาบี้อลอนโซส่วนทางมาร์ตินซูบิมดี้อาจจะมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงของอาร์เซนอล หลังจากที่ย้ายจากโซซิดัดชัดเจนว่าซูบิมดี้จะมี Impact อย่างมากต่อเส้นทางของอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ และก็ดูเหมือนว่าอาร์เซนอลกำลังพุ่งเป้าที่จะใช้แนวทางในการเล่นตรงกลางสนามมากยิ่งขึ้น และซูบิมดี้ก็จะมีบทบาทสำคัญในความพยายามตรงนั้นด้วย แม้ว่าเขาจะเล่นในตำแหน่งหมายเลข 6 แต่การเล่นของซูบิมดี้จะเป็นตัวขับเคลื่อน football ไปข้างหน้า แม้ว่าเขาจะเล่นในตำแหน่งหมายเลข 6 แต่การเล่นของทางมาร์ตินซูบิมดี้เขาจะเป็นตัวเชื่อมเกมสร้างสรรค์เกม เพราะเขามีทักษะสูงในการจ่ายบอลให้กับแนวรุกทำประตูนะครับ และก็ดูเหมือนว่ามีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆหลายอย่างในแนวทางการเล่นของทีมของมิเกล อาร์เตต้าในฤดูกาลหน้า และคงจะไม่ใช่เพียงแค่ดึงเอาสิ่งที่ดีที่สุดออกมาจากโยเลสเท่านั้น ซึ่งก็ต้องบอกว่าต้องทำประตูได้ในทุกรูปแบบนะครับ และหากเวอร์ต้าสามารถเซ็นสัญญากับทางเอเซ่ได้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า อาร์เตต้าก็จะอยู่ในสถานะไม่มีข้อแก้ตัวอย่างแน่นอน ซึ่งจะเป็นแรงกดดันอย่างหนึ่งนะครับที่ ทำให้มิเกล อาร์เตต้าต้องพยายามพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้สำเร็จ สรุปข่าวมีเพียงเท่านี้ถ้าชอบฝากกดไลค์ถ้าใช่ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ จุ๊บ